ผมชื่อเซนครับ อายุ 13 ปี ต้องเท้าความก่อนว่าพ่อแม่ของผมได้เสียชีวิตจากโรคร้ายตั้งแต่ผมอายุ 7 ขวบ พ่อผมได้สั่งเสียกับคุณลุงที่ชื่อซันไว้ ว่าถ้าตัวเองเป็นอะไรไป ฝากดูแลเซนด้วย ผมก็ได้ลุงซันที่เป็นผู้ปกครองคนเดียวคอยเลี้ยงดูมาตลอด ผมเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน เพราะตอนอยู่ที่โรงเรียน มักจะถูกล้อว่าเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ เมื่อถูกล้อทุกวัน ความโกรธที่เก็บไว้ในใจมันระเบิดออก ผมเข้าไปทำร้ายพวกที่มันล้อผม แต่ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะมีหนึ่งในนั้นถูกผมทำร้ายจนอาการสาหัส พ่อแม่ของเขาไม่ยอม บอกว่าจะเอาเรื่องผมให้ถึงที่สุด แต่ลุงซันก็ได้ขอร้องไว้ เขาเลยไม่เอาเรื่อง แต่ต้องให้ผมออกจากโรงเรียนนี้ และต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล ผมจึงถูกผอ.ไล่ออกจากโรงเรียนในทันที ลุงซันจึงบอกให้ผมไปอยู่กับเขา แล้วลืมเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผมจึงได้ย้ายมาอาศัยอยู่กับลุงซันที่เมืองเล็กๆห่างไกลผู้คน ลุงซันทำอาชีพเป็นชาวนา ปลูกพืชต่างๆ และทำฟาร์มเลี้ยงวัว ผมก็ได้ลุงซันคอยสอนวิธีการทำไร่ และวิธีการดูแลวัว จนลุงซันเห็นผมไม่ค่อยร่าเริง จึงนำหมาตัวหนึ่งที่เลี้ยงเอาไว้มาให้ผมได้เจอ มันชื่อเจ้าซิก ชะตากรรมของมันก็ไม่ต่างจากผม มันเป็นหมาที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ตั้งแต่เกิด ลุงซันเลยเอาเจ้าซิกมาให้ผม เพื่อที่จะได้มีเพื่อนเล่น และจะได้ไม่เหงา ตั้งแต่ที่ผมได้เจ้าซิกมาเล่นเป็นเพื่อน ผมร่าเริงมากขึ้น และผูกพันกับมันมาก ผมจึงทำปลอกคอขึ้นมาเอง นำล็อกเก็ตที่มีรูปผมกับเจ้าซิก ติดกับปลอกคอแล้วนำไปใส่ไว้ที่คอของมัน เวลาที่ผมเหนื่อยจากการทำไร่ ก็ได้เจ้าซิกนี่แหละมาช่วยทำให้ผมหายเหนื่อย และบางครั้งเจ้าซิกก็จะมานั่งที่ตักผม และทำตัวเป็นหมอนให้ผมได้นอนพัก แต่แล้ววันหนึ่ง ลุงซันมีธุระที่จะต้องไปทำในตัวเมือง จึงฝากให้ผมดูแลเจ้าซิก ผมก็เล่นกับเจ้าซิกตามปกติ แต่อยู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงเปิดประตูบ้าน และเสียงฝีเท้าที่ลงพื้นอย่างหนักแน่น ผมคิดว่าลุงซันคงกลับมาแล้ว แต่พอลองคิดดูอีกที ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะลุงซันเพิ่งจะออกไปเมื่อกี้เอง ผมแอบลงมามองข้างล่าง ก็เห็นกับชายคนหนึ่ง สวมหมวกสีดำ ปิดบังใบหน้า ในมือถือขวานกำลังมองหาอะไรบางอย่าง แต่เหมือนมันจะรู้ตัวว่าผมแอบดูอยู่ มันหันมาทางบันไดและเดินตรงขึ้นมา ผมรีบไปแอบในห้องของตัวเอง และล็อกกลอนในทันที มันไล่ดูแต่ละห้อง พอมันมาถึงหน้าห้องผม และมันเหมือนจะรู้อีกว่ามีคนอยู่ เพราะประตูมันล็อก มันเลยพยายามที่จะพังประตูเข้ามา ผมหวาดกลัวมาก และสุดท้ายมันก็พังประตูเข้ามาได้ เจ้าซิกเห่าใส่ชายคนนั้นเพื่อปกป้องผม แต่พอมันเดินเข้ามา เจ้าซิกก็วิ่งเข้าไปกัดชายคนนั้น เจ้าซิกถูกชายคนนั้น จับทุ่มลงพื้นอย่างแรง ผมจึงปีนหน้าต่างกระโดดหนีลงมาข้างล่าง ผมตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรง จนขาซ้ายหัก ไม่สามารถลุกขึ้นได้ แล้วชายคนนั้นก็เดินลงมาอย่างใจเย็น ผมขอร้องว่าอย่าทำร้ายผมเลย แต่เหมือนมันจะไม่สนใจ มันยกขวานขึ้นเหนือหัว หวังที่จะฆ่าผม แต่เจ้าซิกก็พุ่งเอาตัวเข้ามาบัง ทำให้หัวขวานปักเข้าที่คอของเจ้าซิก มันจึงใช้แรงเฮือกสุดท้าย กระโดดกัดที่คอของชายนั้น จนเลือดกระฉูด และเสียชีวิต ผมรีบเข้าไปดูเจ้าซิก แต่เลือดออกเยอะมาก และดูเหมือนมันจะรู้ตัวว่าไม่รอด ผมได้แต่กอดเจ้าซิกเอาไว้ และมันก็ใช้ปากกัดที่ปลอกคอ แล้วคาบล็อกเก็ตมาให้ที่มือผม ก่อนที่เจ้าซิกจะหมดลมหายใจในอ้อมกอดของผม ผมนั่งร้องไห้เป็นชั่วโมง ร้องจนผมหมดสติไป พอผมลืมตาตื่น ก็พบว่าตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาล ลุงซันเล่าให้ผมฟังทุกอย่าง ว่าคนที่จะฆ่าผม ก็คือพ่อของเด็กที่ผมไปมีเรื่องด้วย เขาเห็นผมมาพักอยู่ที่บ้านลุงซัน พอเห็นว่าลุงซันออกไปข้างนอก จึงบุกเข้าบ้าน หวังที่จะเอาชีวิตผม หลังจากที่ผมออกจากโรงพยาบาล ลุงซันก็ได้นำร่างของเจ้าซิกไปฝังที่หลังบ้าน ผมนั่งเฝ้าหลุมศพของเจ้าซิกทั้งวัน นึกถึงช่วงเวลาที่ดีที่ได้ใช้ร่วมกับมัน และผมจะไม่มีวันลืมเพื่อนแท้ตัวนี้ไปตลอดชีวิต